สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับวันนี้ผมหมอชฎินทร์นะครับเป็นตัวแทนของคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์นะครับ จะมาเรียนชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับ สืบเนื่องจากว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับก็จะมีเรื่องของโรคโควิดซึ่งปีนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าติดกันจนถึงทุกวันนี้เนี่ยติดกันมากเหลือเกินปีก่อนเนี่ยผมถาม เจ้าหน้าที่นะครับที่บอกว่าสมาชิกของเรามาเบิกค่ารักษาตรงนี้เนี่ยกี่คนก็ประมาณเกือบสามร้อยท่านนะครับที่ยื่นความจำนงมาก็เราก็มีเงินสวัสดิการตรงนี้ไปก็เกือบหนึ่งล้านบาทนะครับ คราวนี้ผมเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับว่าผมเองก็เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งประมาณสามเดือนนะครับวันนี้ผมก็เลยเรียกดูเรื่องของระเบียบนะครับ ก็ทราบว่าสหกรณ์ของเรามีกองทุนสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับซึ่งกำหนดไว้ว่าถ้าสมาชิก ที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ไม่ถึงสิบปี จะได้รับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลห้าวันต่อปี วันละสี่ร้อยบาทนะครับถ้าเกินสิบปีก็จะได้รับไม่เกินสิบวันต่อปีก็วันละสี่ร้อยบาทนะครับคราวนี้ผมก็เรียนถามคณะกรรมการหลายท่านซึ่ง ได้อยู่ใน เป็นกรรมการของสหกรณ์บางท่านก็สิบกว่ายี่สิบปีขึ้นไปว่า เจตนารมณ์ของการกำหนดสวัสดิการตรงนี้เพื่ออะไรนะครับก็ได้ทราบว่าตอนนั้นที่กำหนดสวัสดิการตรงนี้ เพื่อเอาเงินไปจ่าย ส่วนต่างของค่าห้องพิเศษนะครับ ซึ่งห้องพิเศษของโรงพยาบาลหาดใหญ่บางทีเราใช้สิทธิประกันสังคมหรือสิทธิข้าราชการเนี่ยถ้านอนห้องดีหน่อยก็อาจจะต้องจ่ายเงินส่วนต่างตรงนี้ไป แต่ก่อนเนี่ยเงินกองทุนตรงนี้เราให้แค่สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทต่อวันนะครับช่วงหลังเนี่ย สามสี่ ปีหลังเราก็เพิ่มเป็นสี่ร้อยบาทนะครับ เพียงแต่ว่าต้องดูเรื่องของอายุสมาชิกว่าถ้าเป็นสมาชิกกับสหกรณ์ไม่ถึงสิบปีก็ได้แค่ห้าวันต่อปีนะครับถ้าเกินจากนั้นก็จะได้สิบวันต่อปี นะครับ คราวนี้เนี่ยก็มีกรณีที่ถามกันมากนะครับโทรมาหาผมก็ตามหรือว่าเดินสวนกันก็จะมาบอกว่าเออช่วงนี้โควิดระบาด นะครับ สามารถจ่ายได้ไหมนะครับไม่ว่าจะนอนที่โรงพยาบาลนอน hospital หรือตอนนี้มี home isolation นะครับก็คือนอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน แล้วก็จะอยากได้เงินชดเชยตรงนี้ ถ้าเราดูตามระเบียบตรงนี้ก็คือเป็นเงินชดเชยค่ารักษาพยาบาลนะครับแต่พวกเราเข้าใจกันว่าเป็นค่านอนโรงพยาบาล นะครับแต่เอาละไม่เป็นไรนะครับถือว่าหลักการของสมาชิกก็คือว่าเราจะช่วยสมาชิกนะครับคราวนี้ผมมาดูตัวเงินนะครับเม็ดเงินในกองทุนของสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเนี่ย เราจะต้องมีการตั้งจำนวนเม็ดเงินนะครับตั้งแต่ตอนต้นปีนะครับถามว่าเราตั้งมาจากไหนก็คือตอนที่เราประชุมใหญ่นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับตอนนั้นก่อนผมมารับตำแหน่งด้วยซ้ำไปนะครับเป็นวันเลือกตั้ง เราตั้งไว้ปีหนึ่ง ปีที่ผ่านมาเราตั้งไว้หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ แต่โชคดีครับว่าในปีที่ผ่านๆมานั้นเรายังเหลือเงินในกองทุนสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลอีกหนึ่งล้านสามแสนบาท เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยปีนี้เรามีเงินกองทุนสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลอยู่สองล้านแปด ตอนนี้มีคนมาเบิกนะครับในกรณีที่รักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยใช้เงินไปเกือบห้าแสนบาทแล้วเพราะฉะนั้นเราเหลือเงินจำนวนนี้ สองล้านสามแสนบาท คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจที่จะใช้เงิน เกินสองล้านสามที่เรามีอยู่ นะครับเพราะว่ากองทุนสวัสดิการตอนนี้เนี่ย ต้นปี ก็อนุมัติให้เราแค่หนึ่งล้านห้าโชคดีว่ามีเหลืออยู่ล้านสามตอนนี้ใช้ไปห้าแสนเหลือสองล้านสามนะครับผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ ถ้าปีนี้เนี่ยสมาชิกของเราเนื่องจากโควิดติดกันง่ายแล้วก็ติดบางคนก็ไม่มีอาการนอนอยู่บ้าน ถ้าเป็นสมาชิกเกินสิบปีมาเบิกสิบวันวันละสี่ร้อยก็ สี่พัน สี่พัน บาทต่อคน ถ้าปีนี้ติด หนึ่งพัน คน ซึ่งสมาชิกสหกรณ์ของเราตอนนี้มีเกือบ สี่พัน นะครับ สามพันเจ็ดร้อย กว่าคน สมมุติว่าติดหนึ่งส่วนสี่ นะครับติด หนึ่งพัน คนเราจะต้องใช้เงินสี่ล้านบาท ถ้าสถานการณ์แย่ไปกว่านั้นนะครับหมายความว่า ติดกันทั้งบ้านตอนนี้ผมดูแล้วเนี่ยไม่มีหน่วยงานไหนนะครับที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ติดโควิด ผมถ้าตีก็ครึ่งหนึ่งถ้า สองพัน คน ครึ่งหนึ่งของโรงพยาบาลนะครับติด สองพัน คน สหกรณ์จะต้องจ่ายเงินตรงนี้ประมาณแปดล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเรียนตรงนี้ครับว่าเรามีเงินแค่สองล้านสามครับ จึง เป็นความจำเป็นที่เราอาจจะต้องยึดเรื่องของระเบียบนะครับเป็นหลักเลยว่า ต้องสงวนสิทธิ์สำหรับคนที่ นอนโรงพยาบาล จริงๆนะครับ แล้วก็จ่ายเงินชดเชยตามจำนวนวันที่นอนจริง นะครับ ผมยกตัวอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้มันก็เคยเกิดกรณีเช่น สมาชิกบางท่านผ่าตัดไส้ติ่ง ผ่ามดลูกผ่าลำไส้ อาจจะได้นอนโรงพยาบาลแค่สามวันห้าวัน จากนั้นก็ต้องกลับไปที่บ้าน ไปนอนรักษาตัวบางคนเดินก็ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำก็ยังลำบากรักษาตัวอีกหนึ่งถึงสองอาทิตย์เจ็ดวันสิบวันบ้างแต่ถามว่าเวลามา เบิกเงินสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล สหกรณ์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็จ่ายตังค์เฉพาะจำนวนวันที่นอนโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ แต่ผมเข้าใจดีครับว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ถึงแม้ว่าท่านติดโควิด ท่านจะไม่ได้เจ็บป่วยอะไรมากมาย หรือหลายท่านก็ไม่มีอาการอะไรเลย ก็นอนดูทีวีทั้งวันนอนเล่นโทรศัพท์ทั้งวัน นะครับ แต่เราต้องเรียนครับว่าถ้าจะจ่าย สิบ วันทุกท่าน คนละ สี่พัน บาท เราไม่มีเงินในกองทุนจะจ่ายให้จริงๆครับ ตอนนี้เรามี สองล้านสามแสนบาทเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเราหารออกมาตรงนี้ก็ไม่กี่ร้อยคน นะครับ ถ้าสมมุติว่า ห้าร้อย คนคนละ สี่พัน ก็ สองล้านบาทแล้ว เราก็ได้ประมาณ ห้าหกร้อย คน ซึ่ง เราคาดการณ์ว่า ปีนี้เนี่ย ซึ่งตอนนี้เพิ่งเริ่มต้น หนึ่ง มีนาคม ไปถึงธันวาคมเนี่ย ผมเชื่อว่าจะมีสมาชิกที่ติดโควิด มากกว่า ห้าร้อย คนครับ เราเชื่ออย่างนั้น เพราะ สอง เดือนที่ผ่านมาก็ตอนนี้ผมว่ามันก็ถึงแล้วครับ นะครับ แล้วบางคนไม่ได้ติดครั้งเดียวนะครับ ติด สอง ครั้งด้วยซ้ำไป นะครับ หลายคนก็ปีก่อนได้แล้ว ติดเมื่อเดือนพฤศจิกธันวานี่ถัดกุมภาเอาอีกแล้ว นะครับ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นต้องเรียนทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ ว่า เราอยากจะช่วยครับ สหกรณ์อยากจะเป็นที่พึ่งนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่เห็นสหกรณ์เป็นที่พึ่งยามยาก แล้วก็หวังใจว่าขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ ให้ปลอดภัยจากโควิด และแม้เป็นโควิดก็ขอให้ หายป่วยโดยไว โดยไม่มีอาการอะไรนะครับ วันนี้ต้องขอลาเพื่อนสมาชิกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ